สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ เอ่อตรงกับมื้อวันที่หนึ่ง ธันวาคม ปีสองห้าหกหกนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง การซ่อมตู้ซักผ้านะครับ นี่ครับมาเบิ่งครับนี่ นี่ หลังจากที่ซักผ้าเรียบร้อยนะครับ ผ้ากระตากเรียบร้อยแล้วนะ บัดนี้ มันเกิดปัญหาขึ้นคือปล่อยน้ำทิ้งนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ เปิดปล่อยน้ำนะครับปั๊บนี่ นี่ ทิ้งน้ำเนี่ย น้ำบ่ไหลนะครับ นะเปิดแล้วนะเปิดน้ำทิ่มแล้วแต่น้ำบ่ไหลออกนะครับนี่ น้ำบ่ไหลออกเลยนะครับนี่ นะ น้ำยังค้างอยู่นี่คือเก่านะครับ นี่แหละครับปัญหาของมันนะ คือเขาเปิดน้ำแล้วน้ำบ่ไหลออกนะครับเปิดน้ำทิ่มแล้วน้ำบ่ไหลนะ ตอนนี้สิพามาเบิ่ง วิธีการซ่อมแซมนะครับ เอา อันดับแรกเขาต้อง เทน้ำอยู่นี่ถิ่มซะก่อนนะครับเพราะว่ามันเปิดบ่ออกนะ มันเปิดบ่ออกเขาต้องเทถิ่มเลยนะครับ แข้งถังลงเทน้ำถิ่มเลย นะครับ นี่ครับ เทน้ำถิ่มเลยครับเนี่ย เทน้ำถิ่มเลย นะ ต่อมาก็มา ไขเบื้องข้างในนะครับ มาไขเบื้องตัวนี้นะครับไขตัวนี้ออก นะครับเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนนะ นะครับ นี่ครับเปิดฝาออกเลยครับ เปิดฝาออกเลยแล้วก็มาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งครับนี่นี่นี่ครับ เบิ่งกันเลยครับนี่ เบิ่งให้เห็นเลยนี่มันขาดนะครับนี่ ลวดตัวนี้ขาดนะครับ นี่ ลวดมัดตัวปล่อยน้ำขาดนะครับ การซ่อมเขาก็ต้องต่อ หาลวดมาต่อตัวนี้นะครับ นี่ ต่อสายนี่ให้มัน เปิดได้คือเก่านะครับ นี่ ลวดมันขาดอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ มันออกมาจากในนี่นะครับนี่ออกมาจากในนี่แล้วมันจะมีหัวน็อตอยู่ในนี่นะครับเป็นน็อต อ่าเป็นน็อตหัวอ่าขัน ขันลวดไว้นะครับเป็นน็อต หัวแฉกนะครับเขาต้องใส่ ไขควงปากแฉกนั่นสิขันออกมานะครับ นี่ครับ ขันน็อตออกมาสักก่อนนะครับ ยังค่อยสิเฮ็ดได้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหันออกให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เอ่อหันน็อตออกแล้วมันมันบ่ออกมานะครับ เอาคีม จังสี่นะครับคีบดึงออกมานะครับ คีมคีบดึงออกมาเลยนะครับ นี่ ออกมาแล้วครับนี่ นะครับ มันเป็นน็อต น็อตแหลมๆน้อยๆแหลมๆนะครับ นี่ ลวด ลวดเอาลวดเชี่ยนใส่นะครับเอาลวดเชี่ยนใส่แล้วจึงค่อย หันเข้าไปข้างในนะครับ หาลวดใหม่มาใส่มาแทน นะครับหาลวดใหม่มาเปลี่ยน นี่ครับ หาลวดตัวใหม่มาเปลี่ยน อันนี้มันโดนแล้วเขาสีสนิมหมดแล้วเนาะ ขาดแล้ว ฮะ นี่ครับ ได้มาแล้วครับเนี่ยลวด ใส่ลวดขนาดนี้นะครับสินใหญ่กว่าเก่านะ มาโคดโคดโคดใส่ ปลายปลายน็อตหัวน็อตตัวนี้นะครับนี่ นี่ใส่ปลายหัวน็อตนี่ครับนี่ โคดใส่นี่นะครับ แล้วก็ ขันไว้ขันเข้าไปมองเก่านะครับ นี่ครับใช้ไขควง นี่ ขันเข้าไปมองเก่านะครับ ถูนิ้วแล้ว อยู่แล้ว ขันให้อยู่ อืม นะ นะ ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นบ่เป็นขันให้หวานเด้อครับนี่ ขันให้แน่น นะแน่นแล้ว บ่มันขันให้หวานเด้อ ขันให้หวานบ่ได้ขันให้แน่นแน่นแน่น พอสมควรนะครับ ทีนี้ก็ต่อใส่นี่ ต่อใส่นี่ให้ตึงๆนะครับ นะครับ นี่ อันนี้ก็เกี่ยวไว้นี่เลย นี่ <coughs> ตัดลวดออก เรียบร้อยครับ ต่อเรียบร้อย เนี่ย ต่อเรียบร้อย ถ้าเบิ่งเป็นตะยูบ่ ต่อเรียบร้อยนะครับเคียงตึง ตึงให้ตึงๆนะครับ สิมาหมุนล่องเบิ่งบัดนี้ สิได้บ่ นี่ นี่ นี่ตำแหน่ง ทิ้งน้ำนะ เปิดมาใส่มอง ทิ้งน้ำนะครับ นี่ นี่ นะ